ขึ้นมาอีกแล้ว แม่มาหาแล้วมั่งมีสีสุขรอบที่สองรอบที่สอง รอบที่สอง รอบที่สอง คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะ ลูกแม่แม่รอบที่สองลูกแม่แม่ เจริญเด้อลูกเด้อเจริญในหน้าที่การงาน คุณน่ะคุณน่ะ อ้าปากซอบอแซแว รอบที่สองนะคะโคกหนองนา ค่ำแล้วเนี่ยย้ายให้รอบนี้แล้วย้ายก็สิกลับบ้าน เพราะว่ามันค่ำแล้วพ่อก็มาจัดสถานที่ให้เพื่อนๆแล้ว จัดสถานที่ เขาดาว เนาะเพื่อ ทุกคนขา พูดนะพูดนะ พูดนะยึบยับยึบยับอยู่แม่ก็สิได้ถ่า ฟ้าวกินฟ้าวนอนเด้อ แม่สิได้ถ่า ยึบยับยึบยับ เพื่อนเพื่อนขาพูดนะ โอ้ยจะแม่นภูมิใจหลาย พอเพียงอยู่แบบสองคนตายาย มึงว่า พูดนะพูดนะ เป็นคู่เป็นคู่ เป็นคู่เป็นคู่มาโชว์แม่เป็นคู่เป็นคู่ สวยสดงดงามสวยสดงดงาม ธรรมชาติสวยงามหลาย อิหยังกับบ่สู่ธรรมชาติเนาะค่ะเพื่อนค่ะ อู่ข้าวอู่น้ำ ลบดีๆเด้อกินข้าวแล้ว พุ่นพ่อย่างไปทั้งพุ่นแล้ว ลบดีๆ เนาะ โอ้ย มีความสุขจังเลย อยู่ทงไฮทงนามีความสุขจังเลยจ้า เพื่อนคะอยู่ทงไฮทงนามีความสุขจังเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อจ้าสวัสดีค่ะ